รับ มีเครดิตตรงเครดิตอะไรนะ เข้าไปดูได้เลยในใต้คอมเมนต์นะครับผมนะ และก็โบนัสเรียบร้อยนะครับผมนะ โอ้โห จะสามพันแล้วอะ อุ้ย นี่ไง นิ่งๆอยู่ ลุ้นๆอยู่มาแล้ว <laughs> ไม่แต่ตอนนี้มันก็ได้อยู่นะ แต่มันได้ไม่สุดว่ะ เฮ้ย โอเค โอ้โห สามรอบติดมันต้องมาแล้วนะ รอบที่สามต้องมาแล้วนะ ต้องมาแล้วนะ เฮ้ย สวย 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 โอ้โห ไหลเป็นน้ำเลยว่ะ แตกหมื่นนะทุกคน
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ อู้ คามุย ไปแล้ว
เอาละจ้ะวัยรุ่นสวัสดีอีกครั้งหนึ่งอีกวันหนึ่งนะจ๊ะวันนี้มาพบกับบังอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้มาในงบ สองพัน บาทนะครับผมนะ นะจ๊ะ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  <laughs> เอองบ สองพัน นะจ๊ะสล็อตฟาโลนะครับผมนะดูซิวันนี้จะแตกหมื่นอีกหรือเปล่านะ
ว้าว
โอ้ยงบเยอะ งบเยอะต้องมาหน่อยแล้วเอ้ยทุนเยอะเลย เอาละจ้ะขอบคุณสำหรับทุกคนนะที่เข้ามาดูเข้ามากด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากนะครับสนใจเกมที่บางเล่นนะ รับมีเครดิตตรงเครดิตอะไรนะเข้าไปดูได้เลยในใต้คอมเมนต์นะครับผมนะ และก็โบนัสเรียบร้อยนะครับผมนะโอ้โห โอ้ยเปิดมาพูดแบบนี้อีกแล้วโบนัส <laughs> โอ้โหมาดิ มาดิ เร็วๆอย่างนี้ต้องมาแล้วแหละ อย่านิ่งนะอย่านิ่งนะ เร็วๆอย่างนี้มาเร็วๆอย่างนี้ด่วนๆอย่างนี้รีบไปไหนนะ <laughs> เอ้ย มาว่ะสิบว่ะ โอ้โห ยังโอ้โหมาดูมานิดนึงนิดนึง อันที่เก้านะนะ โอ้โห โอ้โห ไอ้มันมาจริงว่ะ เออ มาอีกดิมาอีกดิ <laughs> มาอีก เออมาอีกเออ มันได้อย่างงี้ดิวะ ฟาโรฟาโร โอ้โห เฮ้ย แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยแต่ไม่เอา <laughs> บ้าจะพอได้ โยโยมาต่อกันเลยมา <laughs> โอ้ย ช็อก แค่สามแค่สองนาทีป่ะเมื่อกี้ ไม่รู้แค่สองนาทีโอ้โหโบนัสแตกว่ะทุกคน <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ วันนี้มันเอาต่อวันเลยนะเอาซะตื่นเลยนะ <laughs> โอ้ เอามามามา อึบ ยังโอ้โหไม่มาทุกคนโอเค ยาวๆไปนะทุกคนโอ้โหมีสิทธิ์ หมื่นนะหมื่นนะคอยดูนะอาจจะหมื่นก็ได้นะ
ว้าว
อาจจะหมื่นก็ได้นะไม่รู้นะ หรืออาจจะ เกือบหมื่นนะไม่รู้ไม่รู้ หรืออาจจะ ไม่ได้เฮ้ยโบนัสโบนัสเปล่า โอ้ย
ไอ้สัส
เฮ้ย โอ้โหไอ้สองรอบติดอะไรวะ รอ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 เดี๋ยวมันก็มาเนาะ เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา โอ้โห ทีเด็ดนะทีเด็ดนะเมื่อกี้ มาซะตื่นเลย <laughs> โอ้ยเล่นตั้งแต่เช้าเลย มามามา ได้วะมันมันน่าจะได้นะเอาจริงๆอ่ะ เออหมื่นนะเออ สำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่นะครับฝากกด ติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะ เออ เป็นกำลังใจนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับ <laughs> เออรักทุกคนนะครับรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะโอเค โอ้โห เฮ้ยเหลือสี่พันแปดแล้วเหรอ เฮ้ยจากหกพันนะนะ เฮ้ย <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่แล้วนะ เอ้ยไปเรื่อยๆเลยวะไปเรื่อยๆเลยวะ <laughs> ไปเรื่อยๆเลยวะ ลองดูลองดูลองดู ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ เดี๋ยวลองดูลองดูหมื่นนะต้องหมื่นชัวร์ๆแล้วแหละ ดูทรงนี้ต้องหมื่นแล้วนะทุกคนนะ หมื่นมันหลายวันติดแล้วนะ <laughs> หมื่นมันหลายวันแล้วสังเกตดูแต่ละคลิปเออคลิปตัวลิงก์ตัวไอนะ ลิงก์ตัวไอบนขวามือนะครับผมนะ ย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับไม่ก็กดที่ไปในช่องก็ได้นะคลิกไปในช่องบางแล้วก็ไปดูคลิปเก่าๆได้โอ้ย ทีเด็ดเยอะมากแต่รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเออ ใจเย็นๆนะ การพนันมีความเสี่ยงนะครับ ไม่ค่อยแนะนำนะ เออ สี่พันเก้าอ่ะทุกคน ว่าไงอ่ะ คิดคิดว่าแบบมันจะหมื่นไหม คิดว่ามันจะหมื่นไหม คอมเมนต์ คอมเมนต์แบบก่อนที่มันจะ จบคลิปก็ได้นะแบบณตอนนี้ ผมว่าเฮียหมื่นแน่เลย ผมว่า แตกหมื่นอะไรเนี่ย ผมว่าไม่แตกหรอกอ่ะ พิมพ์ได้นะ เออ ย้อหยอกกันมาเข้าได้นะ ย้อหยอกกันได้นะ เออ โอ้ อย่างล่าสุดนะ คุณซันนะบอกอะไรนะ ทุนสามหมื่นผมว่าเฮียแตกสองแสนบ้าเนี่ย <laughs> โอ้ ให้ตายเถอะหาตังก่อน <laughs> เออ เดี๋ยว เดี๋ยวมีอยู่ขวัญใจชาวงบน้อย ต้อง เอาใจเขาหน่อยขวัญใจชาวงบน้อย เออ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ขวัญใจชาวงบน้อยนะทำมาหลายคลิปแล้วนะครับผมแต่ทำยากมาก ขวัญใจชาวงบน้อยทำยากจริง <laughs> เออ เอาละตอนนี้อยู่สี่พันสองละ เฮ้ย เฮ้ย จะจะสามพันแล้วอะ อุ้ย นี่ไง นิ่งๆอยู่ ลุ้นๆอยู่มาแล้ว <laughs> โอ้โห สี่ สี่ โบนัสสี่ว่ะ สี่แต่สิบเอ็ดครั้งเหรอ เฮ้ย ครั้งที่ เฮ้ย เฮ้ย ครั้งที่หก ใช่ไหม เออ ครั้งที่หกเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ซ้อน ซ้อน ขี่เอ้ย เซ็งจริงเลย ซ้อน โอ้ ไม่ซ้อนว่ะ ครั้งที่เก้านะคุณคุณผู้ชมนะ ครั้งที่สิบ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย เฮ้ย สิบเอ็ด โอ้โห สามร้อยสี่สิบ นี่เกลือ บอกเลย เห็นไหม ยังเกลือเลยนะพวกนั้นเนี่ย ครั้งที่สองอ่ะ <laughs> โอ้ย ผู้บ่าวกับหนุ่มนาเกลือ เอ้ย ผู้สาว ผู้สาวไฮโซกับหนุ่มนาเกลือ โอ้โห
ว้าว
ได้หกร้อย เอ้ย น้ำเก้าร้อย โอ้โห นึกว่าจะจมแล้ว ได้มาคืนอยู่ โอ้โห ขอโทษ สะดุ้งแรงไปหน่อย <laughs> มันอินอ่ะ มันอินอ่ะทุกคน <laughs> เสียแล้วมันอิน
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้มันก็ได้อยู่นะ แต่มันได้ไม่สุดว่ะ เฮ้ย โอเค โอ้โห สามรอบติดมันต้องมาแล้วนะ รอบที่สามต้องมาแล้วนะ ต้องมาแล้วนะ เฮ้ย สวย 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 โอ้โห ไหลเป็นน้ำเลยว่ะ โอ้โห สุดยอด ยัง ครั้งที่หก โอ้ไม่ได้เลยว่ะ เจ็ดแล้วนะ เฮ้ย ซ้อนโบนัสเปล่า ไม่ว่ะ อ้า ไอ้ยะ ไอ้ยะ อึบ ครั้งที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอ้ย ขอให้หน่อย ขอให้หน่อย ขอให้ร้อยเดียว ร้อยเดียวก็ได้ จะแตกหมื่นแล้ว แต่หมื่น โอ้โห นิ่งว่ะครั้งสุดท้าย โอเค แตกหมื่นนะทุกคน วันนี้แตกหมื่นนะ
ว้าว
โอ้โห หมื่นสามร้อยห้าห้าทุกคน บิ๊กวินที่ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ นะทุกคนนะ แตกหมื่นนะครับผมนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บังด้วยนะครับ ไม่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยก็ยังดีนะครับผมนะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้จะเป็นคลิปอะไร คลิปแบบไหนติดตามกันทุก ห้าโมงเย็นของทุกวันนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดี วันนี้สวัสดีครับ